I won't lie down and I won't, oh, oh, I won't lie down and I can't do this without you. I won't lie down and I won't.
ขอขอบคุณ ทรูวิชั่น สดทุกจุด สดทุกจอ สนใจสมัคร ทรูวิชั่น โทร ศูนย์ สอง เจ็ด ศูนย์ ศูนย์ แปด ศูนย์ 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 สวัสดีครับท่านผู้ชมพบกับสรุปข่าวลิเวอร์พูลเริ่มต้นกันที่ ได้หมดถ้าสดชื่น เจอร์เก้นคล็อปคิดยังไงลิเวอร์พูลชูโทรฟี่แชมป์ลีกสนามเป็นกลาง ไม่มีปัญหาเจอร์เก้นคล็อปกุนซือเลือดดอยนะครับของลิเวอร์พูลลั่นเขาไม่มีปัญหาสำหรับเดอะเรดที่จะต้องคว้าแชมป์ลีกในสนามเป็นกลางที่ไม่ใช่แอนฟิลด์เพราะนั่นไม่ใช่เรื่องสำคัญพร้อมกระตุ้นสาวกเดอะคอปให้อยู่ที่บ้านหยุดเชื้อเพื่อชาติแม้จะอึดอัดที่ไม่ได้ออกมาเฉลิมฉลองแชมป์ที่รอคอยมานานกว่าสามทศวรรษก็ตาม เจอร์เก้นคล็อปผู้จัดการทีมหงส์แดงลิเวอร์พูลยืนยันตนไม่สนใจนะครับว่าต้นสังกัดจะได้ชูโทรฟี่แชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษในฤดูกาลนี้ที่สนามแอนฟิลด์หรือไม่หรือว่าที่ไหนก็ตามเพราะสิ่งสำคัญที่สุดก็คือการเห็นทีมประสบความสำเร็จเท่านั้น เกมลูกหนังเมืองผู้ดีประกาศวันกลับมาลงแข่งขันกันต่อเรียบร้อยแล้วนะครับกระนั้นก็มีความเป็นไปได้ว่าหลายๆเกมที่จะลงแข่งขันอาจจะต้องใช้สนามกลางเนื่องจากเป็นส่วนหนึ่งในแผนโปรเจกต์รีสตาร์ทซึ่งจะเริ่มในวันที่ สิบเจ็ด มิถุนายนเป็นต้นไป สำหรับทุกๆเกมที่เหลืออยู่นะครับจะต้องลงแข่งขันแบบสนามปิดนั่นหมายความว่าหากลิเวอร์พูลพังงาคว้าแชมป์อย่างเป็นทางการพวกเขาก็จะพลาดโอกาสที่จะได้เฉลิมฉลองความสำเร็จที่รอคอยมานานกว่า สามสิบ ปีกับสาวกเดอะคอปกระนั้นก็ยังมีรายงานออกมาเพิ่มเติมนะครับว่าลิเวอร์พูลอาจไม่ได้โชว์ทรูฟี่แชมป์ที่สนามแอนฟิลด์ของพวกเขาเพราะเกมที่เหลืออยู่พวกเขาอาจจะต้องลงเตะในสนามกลางเพื่อหลีกเลี่ยงการที่แฟนบอลออกมารวมตัวกันเพื่อแสดงความยินดีกับแชมป์ที่รอคอยมานานแสนนาน ในกรณีนี้นะครับเจอร์เก้นคล็อปก็แสดงความคิดเห็นว่า สำหรับผมแล้วยังไงก็ได้จะแข่งสนามว่างเปล่าหรืออะไรก็ได้บลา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 หากได้คิดอธิษฐานและการได้รับความรักจากผู้คนทั่วโลกแน่นอนว่านี่คือคงเป็นวันพิเศษที่สุดในชีวิตของผมมันจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่ผมก็ไม่รู้เราหวังว่ามันจะเกิดขึ้นที่แอนฟิลด์แต่เราไม่รู้และนั่นก็ไม่สำคัญหรอกนอกจากนี้กุนซือชาวเยอรมันยังกระตุ้นให้กับสาวกแฟนๆเดอะคอปทั้งหลายทั่วโลกพยายามรักษากฎของรัฐบาลให้ทุกคนเว้นระยะห่างทางสังคมและควรที่จะอยู่ที่บ้านแม้อาจจะอึดอัดที่ไม่ได้ออกมาเฉลิมฉลองแชมป์ก็ตามผมได้ยินถ้อยคำดีๆเมื่อวันก่อนว่าเรามีแฟนบอลในบ้านที่เจ๋งที่สุดในโลกและตอนนี้เราเป็นแฟนบอลที่อยู่บ้านที่ดีที่สุดในโลกด้วยนะครับก็อยู่บ้านหยุดเชื้อกันก่อนนะครับปีหน้าเรามีโอกาสได้คว้าแชมป์อีกนะฮะเดี๋ยวค่อยออกมาฉลองกันให้เต็มเหนียวไปเลยนะครับเพราะยังไงผมเชื่อว่าเจอร์เก้นคล็อปจะพาพวกเราเนี่ยคว้าแชมป์แบบรัวๆนะจ๊ะ จ่อย้ายเลสเตอร์ซิตี้มอบสัญญายาวซื้อใจอดัมลาลาน่า สโมสรเลสเตอร์ซิตี้นะครับเตรียมยื่นสัญญาระยะยาวให้กับอดัมลาลาน่าเรียบร้อยแล้วและก็เตรียมเซ็นกันล่วงหน้าแบบฟรีเอเย่นต์อดัมลาลาน่ากองกลางจอมม้วนของลิเวอร์พูลใกล้บรรลุข้อตกลงที่จะย้ายไปร่วมทัพเลสเตอร์ซิตี้ในฤดูกาลหน้าหลังจากฟุตบอลอินไซเดอร์เว็บไซต์ลูกหนังชื่อดังรายหนึ่งรายงานว่าทัพจิ้งจอกสยามมอบสัญญาระยะยาวให้กับแข้งชาวอังกฤษพิจารณาแล้ว สำหรับมิดฟิลด์วัย สามสิบสอง ปีนะครับรายนี้กำลังจะหมดสัญญากับทัพหงส์แดงภายในเดือนมิถุนายนนี้และไม่ได้รับการขยายสัญญาฉบับใหม่ออกไปส่งผลให้เลสเตอร์ซิตี้ซึ่งมีอดีตโค้ชเก่าของเขาอย่างเบรนแดน โรเจอร์ขึ้นมาเป็นทีมเต็งได้ตัวไปร่วมทัพ เบียดเอาชนะคู่แข่งร่วมศึกพรีเมียร์ลีกที่นำมาโดยทอตนัมฮอตสเปอร์อาร์เซนอลเวสต์แฮมยูไนเต็ดและเบอร์ลี่แต่นี้นะครับอดัมลาลาน่าย้ายจากเซาแธมป์ตันมาอยู่กับลิเวอร์พูลตั้งแต่ปี สองพันสิบสี่ ด้วยค่าตัว ยี่สิบห้า ล้านปอนด์ในช่วง สองถึงสาม ปีแรกของเขากับทัพหงส์แดงมักจะถูกเรียกใช้งานอยู่ใน สิบเอ็ด ตัวจริงเป็นประจำจนมาถึงใน สอง ซีซั่นหลังเจ้าตัวเจออาการบาดเจ็บเล่นงานบ่อยครั้งส่งผลให้มีโอกาสลงสนามไม่เกินฤดูกาลละ สิบสาม นัดซึ่งซีซั่นนี้เจ้าตัวก็ลงเล่นไป สิบห้า นัดและยิงหนึ่งประตูนะครับจากเกมที่ผูกไปเสมอกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด หนึ่งหนึ่ง เมื่อเดือนตุลาคมปีที่แล้วนะฮะก็ขอให้โชคดีนะครับสำหรับอดัมลาลาน่า โรเบอร์สันกระตุ้นแข้งหงส์แดงลิเวอร์พูลเดินเครื่องเต็มสูบคว้าแชมป์ลีกให้เร็ว แอนดรู โรเบอร์สันฟูลแบ็กจอมพลังของหงส์แดงลิเวอร์พูลยอมรับรู้สึกดีมากๆที่ได้กลับมาซ้อมกับต้นสังกัดอีกครั้งหลังต้องหยุดพักไปนานกว่าตลอด สอง เดือนที่ผ่านมาพร้อมคาดหวังนำทีมคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษให้ได้หลังเกมลูกหนังเมืองผู้ดีกลับมาแข่งขันกันต่อเพื่อให้จบฤดูกาลนี้ พรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับประกาศอย่างเป็นทางการแล้วว่าฟุตบอลจะกลับมาแข่งขันกันต่อโดยเบื้องต้นจะเริ่มแข่งขันกันในวันพุธที่ เจ็ด มิถุนายนนี้หลังหยุดเตะไปตั้งแต่เดือนมีนาคมที่ผ่านมาหลังจากการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า สำหรับ The Reds นะครับในเวลานี้พวกเขานำห่างแมนเชสเตอร์ซิตี้ ยี่สิบห้า คะแนนและต้องการเก็บชัยชนะอีก สอง นัดจาก เก้า เกมที่เหลืออยู่ก็เพียงพอแล้วที่จะทำให้พวกเขาประงาดคว้าแชมป์ลีกสูงสุดเป็นครั้งแรกนับตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ หรือประมาณ สาม ทศวรรษ โรเบอร์สันเปิดใจว่า สามสิบ ปีมันช่างยาวนานสำหรับสโมสรแห่งนี้ และบางทีแฟนบอลก็คงไม่ได้คาดคิดว่าเราต้องรอคอยกันนานถึง เก้า สัปดาห์เมื่อเราต้องหยุดพักการแข่งขันแต่เราก็กลับมาแล้วเราจะได้ลงแข่งขันกันอีกเราจะพยายามเรียกจังหวะของเรากลับคืนมาและหวังว่าเราจะเก็บชัยชนะที่เราต้องการเพื่อคว้าแชมป์และนั่นเป็นเป้าหมายของเราในตอนนี้ บอกตามตรงนะครับผมเริ่มเห็นแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์หลังจากมีการกลับมาฝึกซ้อมกันอีกครั้งบางทีอาจจะมีบางวันที่คุณไม่คิดว่ามันจะเป็นไปได้แต่ตอนนี้เรากลับมาที่นี่เราสามารถมองไปข้างหน้าและเห็นถึงก้าวต่อไปของพวกเรา หากลิเวอร์พูลคว้าแชมป์พวกเราต้องชูโทรฟี่ที่เราคอยแบบเหงาๆเพราะแฟนบอลโดนห้ามเข้าสนามแข่งแต่โรเบอร์สันก็ยืนยันว่าเรื่องนั้นยังไม่ได้อยู่ในหัวและนักเตะทุกคนมีสมาธิกับการแข่งขันเท่านั้น เราอยากเล่นต่อหน้าแฟนบอลจำนวน ห้าหมื่นห้าพัน คนในแอนฟิลด์ไหมแน่นอนเราอยากทำแบบนั้นการคว้าชัยชนะหรืออะไรก็ตามที่ปราศจากแฟนบอลมันไม่ได้ให้ความรู้สึกแบบเดิมแต่นี่เป็นสิ่งที่เรารู้อยู่แล้วล่ะครับเราต้องยอมรับมันเรารู้ว่าพวกเขาต้องอยู่ที่บ้านพวกเขายังคงให้การสนับสนุนเราอย่างบ้าคลั่งและเรารู้สึกได้ถึงแรงสนับสนุนเหล่านั้นหวังว่าเราจะได้ฉลองแชมป์ถ้าเราจบงานของเราเสร็จ และมีเวลาให้ฉลองเมื่อถึงเวลาที่เหมาะสมแต่สำหรับตอนนี้เราต้องมีสมาธิเรารู้ว่าเกมกำลังจะกลับมาและเราต้องคว้าชัยชนะให้ได้จากนั้นก็นำโทรฟี่แชมป์มาให้กับสโมสรแห่งนี้แบ็กซ้ายทีมชาติสกอตแลนด์ระบุทิ้งท้าย เจอราร์ดหวนรำลึกยกลิเซ่แบ็กจอมแกร่ง สตีเวนเจอราร์ดอดีตกัปตันทีมลิเวอร์พูลยกย่องยอนฮาเนตริเช่อดีตเพื่อนร่วมทีมซึ่งเป็นแบ็กจอมแกร่งที่เข้ามาช่วยยกระดับทีมให้ดีมากขึ้น แบ็กซ้ายชาวนอร์เวย์ย้ายจากโมนาโกมาค้าแข่งที่แอนฟิลด์ได้ค่าตัว หกจุดสามหก ล้านยูโรและเข้ามาเป็นตัวหลักของทีมทันทีแถมทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมโดยเฉพาะปีแรกที่กดไปถึง แปด ประตูในทุกฤดูกาลซึ่งทางเจอราร์ดก็เชื่อว่านี่คือแบ็กที่เข้ามาช่วยทำให้ลิเวอร์พูลแข็งแกร่งขึ้นอย่างไม่ต้องสงสัย เขาเจ๋งมากกับเรามีเท้าซ้ายที่ยอดเยี่ยมเป็นนักวิ่งที่แข็งแกร่งสภาพร่างกายที่ฟิตอย่างที่คุณชื่นชอบเจอราร์ดพูดถึงอดีตเพื่อนร่วมทีมอย่างริเซ่ผ่านช็อกเกอร์บ็อกและเขาก็เหมาะกับการเล่นในบางเกมโดยเฉพาะอย่างยิ่งตอนที่พวกเราเล่นนอกบ้านเพราะการเล่นเกม counter attack เขาเป็นนักเตะที่วิ่งที่มีความแข็งแกร่งมีความเร็วอย่างไม่น่าเชื่อและเขาสามารถสร้างช่วงเวลาแบบนั้นได้นั่นก็คือการยิงประตูสำหรับลิเช่นะครับลงสนามให้กับหงส์แดงไปทั้งสิ้น สามร้อยสี่สิบแปด เกมทำได้ สามสิบเอ็ด ประตูกับ ยี่สิบสาม แอสซิสต์ในช่วงที่ค้าแข้งกับทีมลิเวอร์พูลในปี สองพันหนึ่ง ถึง สองพันแปด นะครับ โรเจอร์รับติดเชื้อโควิด สิบเก้า ก่อนรักษาหายดีแล้ว ติดเชื้อแต่หายดีแล้วเผยกุนซือพรีเมียร์ลีกอังกฤษอีกรายที่ติดโควิด สิบเก้า หลังเบรกซีซั่นไม่นานแต่ตอนนี้หายดีแล้วเจ้าตัวรับสุดทรมานร่างกายไม่มีเรี่ยวแรงไม่ได้กินและไม่รับรู้รสชาติอะไรเลย แบร์นาร์ด โรเจอร์ผู้จัดการทีมเลสเตอร์ซิตี้เปิดเผยว่าทั้งตัวเองและภรรยาติดเชื้อโควิด สิบเก้า แต่เวลานี้หายดีแล้ว โดยยอมรับว่าช่วงที่ป่วยมีการเหนื่อยล้าหอบเหมือนกับต้องปีนเขาคิลิมันจาโรเลยทีเดียว โรเจอร์เผยผ่าน บี บี ซี Leicester Sport เมื่อวันศุกร์ที่ ยี่สิบเก้า พฤษภาคมที่ผ่านมาว่าผมและภรรยาติดเชื้อหลังจากที่ฤดูกาลนี้หยุด หนึ่ง สัปดาห์หลังจากนั้นผมก็เริ่มมีอาการผมไม่ได้กลิ่นและไม่รับรู้รสชาติ ผมไม่มีแรงผมต้องต่อสู้กับมันเช่นเดียวกับภรรยาของผมผมและภรรยาเข้ารับการตรวจก่อนที่ผลออกมาติดเชื้อผมแทบเดินไม่ได้เลยมันทำให้ผมนึกถึงตอนที่ผมปีนเขาขี่ลิมันจาโรยิ่งคุณปีนขึ้นไปสูงเท่าไหร่คุณก็ต้องหอบมากขึ้น การเดินแค่สิบหลาก็ยังรู้สึกแตกต่างไปจากเดิมมากๆผมไม่สามารถวิ่งได้ผมรู้สึกอ่อนแรงผมไม่อยากกินอาหารผมรู้สึกแปลกๆเป็นระยะเวลาสามสัปดาห์กับการที่ไม่รู้สึกรสชาติอะไรเลยโรเจอร์กล่าว ตอนนี้โรเจอร์เป็นกุนซือคนที่สองในพรีเมียร์ลีกที่ยอมรับว่าติดโควิด สิบเก้า ต่อจากมิเกลอาร์เตต้าผู้จัดการทีมอาร์เซนอลที่ติดเมื่อเดือนมีนาคมที่ผ่านมาก่อนที่ลีกจะต้องระงับการแข่งขันจนถึงณตอนนี้นะครับ นี่คือสรุปข่าวลิเวอร์พูลนะฮะซึ่งเป็นรอบเช้าของวันที่ สามสิบ พฤษภาคมนะครับ
Together and tear me apart. Your stories, they come from the heart. Glue me together.